อ๋อสวัสดีครับนะ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รอก Shimano curado DC นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับ สภาพแจ่มโบ๊ะ มีตำหนิแค่จุดเดียวตรงนี้ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ มีลูกค้ารับจบแบบเงินผ่อนไปแล้วนะครับ เป็นเงิน 4,500 บาท ผ่อนสบายๆครับ 2 เดือน 3 เดือนว่ากันไป ตัวนี้เป็นรอบ 7.4 นะครับ จะมาเทสให้ดูครับ รอกใช้งานปกติครับ ตีไม่ต้องเลียสายเลยนะครับ เดี๋ยวเลย อันนี้ผมยังไม่ได้ตีแรงนะครับ ตีแบบก็สะบัดข้อธรรมดา ไม่ได้ใส่น้ำหนัก เพราะว่า ถ้าตีแรงมันจะขึ้นต้นไม้ฝั่งโน้นครับ โอ้ยขึ้นต้นไม้ นั่น ไม่ต้องจ้อเอ้ย ไม่ต้องเลียสายครับ ปรับคอน spool แต่พอดีพอดีนะครับ ไม่ต้องก็แก๊กก็แก๊กก็ได้ ปรับให้รู้สึกว่ากึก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 ได้หน่อยนึงครับ แล้วก็ เปิดหน่วงเบอร์2ตีเลย นี่ ไหลปลีด ไม่ต้องเลียสายไม่ต้องกลัวฟู่ครับ อีกทีครับ อ๋อฝากไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจรอกมือสองก็ติดตาม Facebook ไว้ได้เลยนะครับ จะมีมาให้น้าผ่อนกันเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ